แบบนี้เนี่ยเรียกว่าขออีกแล้วหรือเปล่านะท่านผู้ชมครับในเว็บไซต์ของกัมพูชาได้มีเว็บไซต์หนึ่งนะครับได้ออกมารายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของการศึกษาในกัมพูชาโดยเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับได้รายงานว่าตอนนี้เนี่ยมีเด็กนะครับประมาณ ห้าหมื่น คนที่เดินทางกลับมาจากประเทศไทยพร้อมกับพ่อและแม่ที่เคยเป็นแรงงานในประเทศไทยมาก่อน ตอนนี้เนี่ยเด็กจำนวนมากกว่า ห้าหมื่น คนกำลังต้องการสื่อการเรียนรู้ และก็ผู้เชี่ยวชาญด้านให้คำปรึกษา โดยเน้นนะฮะไปที่เรื่องของผู้เชี่ยวชาญด้านจิตใจ โดยอ้างนะครับถึงเรื่องราววิกฤตทางชายแดน ผู้ใหญ่ของกัมพูชาคนหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬาเนี่ยได้เรียกร้องให้ผู้ใจบุญและพันธมิตรด้านการพัฒนาช่วยเหลือให้ออกมาตอบสนองความต้องการของเด็กๆ โดยอ้างนะครับว่าการเรียกร้องครั้งนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การรับประกันนะครับว่าเด็กๆจะสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ แล้วก็คุยโวนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่กัมพูชาเนี่ยนะได้มีการปรับเรื่องของแผนการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ และก็เงื่อนไขการรับเด็กเข้าโรงเรียน มีการบอกนะครับว่ามีการ support เรื่องของการฟื้นฟูด้านวิชาการ คอร์สการเรียนรู้ภาษาเขมร ตั้งแต่เด็กประถมมัธยม โดยหลักแล้วนะครับยังเรียกร้องให้ผู้ใจบุญ และพันธมิตรเนี่ยรีบมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กเหล่านี้ โดยเขาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่ในกัมพูชาได้มีการเก็บข้อมูลของเด็กที่กลับมาจากประเทศไทย และให้ความมั่นใจว่าเด็กเหล่านี้จะได้รับการเรียนรู้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบหก จากมาตรการเหล่านี้ต้องบอกนะครับว่าก็มีแรงงานชาวเขมรที่ไม่รู้ว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่านะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อรายนี้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกประทับใจรัฐบาลกัมพูชาเป็นอย่างมากที่มีเงื่อนไขมีข้อผ่อนปรนด้านการศึกษาด้านเอกสาร และรัฐบาลเขมรเนี่ยนะก็เป็นคนดีมากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเข้าถึงการศึกษาให้กับบุตรหลานของเธอ แล้วเธอก็ยังคุยโวต่อนะครับบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยเธอจะส่งลูกของเธอครับไปเรียนที่โรงเรียนประถมใกล้บ้านในจังหวัดพระตะบอง นอกจากนี้นะครับเว็บไซต์เว็บนี้ยังพูดต่อนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขมรเนี่ยนะสามารถรวบรวมได้แล้วว่ามีชาวกัมพูชาเดินทางกลับมาจากประเทศไทยเนี่ยมากกว่า เก้าแสนสองหมื่น คน และในจำนวน สองแสนห้าหมื่น คนนี้มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี ซึ่งประชากรเหล่านี้พวกเขาจะได้รับการจัดสรรให้ไปทำงานในภาคเกษตรกรรมและธุรกิจท้องถิ่น โดยในจำนวน สองแสนห้าหมื่น คนนี้ปรากฏว่า ห้าหมื่น กว่าคนนั้นเป็นเยาวชนแต่ตอนนี้เนี่ยนะอะไรอะไรมันก็ไม่พร้อมอ่ะดังนั้นเนี่ยใครแบบใจบุญใครพร้อมที่จะช่วยเหลือก็มาขอหน่อยบริจาคหน่อยไม่ขออะไรมากหรอกขอเป็นสื่อการเรียนการสอนถ้าจะดีมากเนี่ยก็ขอเป็นนักเชี่ยวชาญหรือผู้เชี่ยวชาญด้านให้คำปรึกษาด้านจิตใจ อารมณ์ประมาณว่ามีเด็กกลับจากไทยมาประมาณ ห้าหมื่น คน แล้วก็อุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆนานาก็ไม่พร้อม ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย ขอรับบริจาคมันซะเลยง่ายดี ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาไปขอใคร ขอคนกัมพูชาด้วยกันเอง หรืออาจจะขอไปยังต่างประเทศ แล้วการขอครั้งนี้ไม่ได้ขอเพียงแค่อุปกรณ์การเรียนการสอนเท่านั้น แต่ว่ามีการขอไปถึงผู้เชี่ยวชาญได้ให้คำปรึกษาด้านจิตใจด้วย ก็ต้องบอกนะครับว่าก่อนที่เรื่องราวนี้จะเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีการคุยโวไม่ใช่เหรอครับว่าฝั่งเขมรเนี่ยได้มีการเตรียมสวัสดิการต่างๆไว้มากมายมหาศาลใช่ไหมเรื่องของโรงพยาบาล เรื่องของอาชีพ เรื่องของการจ้างงาน แต่ไงเป็นอย่างนั้นพอมีเด็กกลับมามากกว่า ห้าหมื่น คนเนี่ยปรากฏว่าอุปกรณ์การเรียนการสอนไม่พอถึงขั้นต้องมารับบริจาคแบบนี้ อันนี้เนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันไม่มีในเงื่อนไขของสวัสดิการหรืออย่างไร โดยเฉพาะวลีที่บอกว่าเด็กเนี่ยคืออนาคตของชาติ แต่เรื่องการศึกษาสวัสดิการด้านการเรียนการสอนกลับมีความไม่เพียบพร้อมแบบนี้ เรื่องนี้สามารถใช้คำว่าเอียงวะได้แบบตรงๆเลยนะฮะ ท่านผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้เรารู้สึกอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลย เอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ